สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Democracy X Innovation กับผมปุรวิทย์วัฒนสุข นักวิชาการประจำวิทยาลัยการเมืองการปกครอง สถาบันพระปกเกล้านะครับ รายการนี้คุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังกันมาก็จะคุ้นเคยกันว่าเป็นรายการที่วิเคราะห์เรื่องสังคม วัฒนธรรม การเมืองใช่ไหมครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ เราจะมีเทปพิเศษนะครับ ก็จะเป็นช่วง Book Review เราอยากจะนำเสนอคอนเทนต์ในเชิงวิชาการมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยผมเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาทำในส่วนนี้นะครับ โดยเราจะหยิบยกหนังสือที่น่าสนใจมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน เผื่อคุณผู้ฟังจะสนใจติดตามอยากจะไปอ่านต่อนะครับ โดยเทปนี้จะเป็นเทปแรกที่ผมจะลองดำเนินรายการเองเลยคนเดียวนะครับ และจะเอาหนังสือมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าผลตอบรับดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอานำมาเสนอเรื่อยๆนะครับว่าหนังสือที่น่าสนใจในแต่ละเดือนอาจจะประมาณ 1-2 เล่มนะครับ ตามแต่จะโอกาสจะอำนวยนะครับ เทปแรกนี้ผมอยากจะเริ่มต้นจากหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ผมได้มีโอกาสอ่านเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องการเมืองไทยนะครับ ชื่อเรื่อง Thai Politics in Translation Monarchy Democracy and the Supra Constitution เป็นหนังสือที่เพิ่งจะตีพิมพ์เมื่อปี 2021 นะครับ คือเมื่อปีที่แล้วนี้เอง คือเป็นหนังสือใหม่ แต่ว่าเนื้อหาของหนังสือนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหม่ แต่ความที่ไม่ได้ใหม่เนี่ยมันมีคุณค่าบางอย่างที่เราน่าจะลองกลับไปอ่านทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเลยอยากจะหยิบยกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะกับนักเรียนนักศึกษาที่ศึกษาวิชาการเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยตอบโจทย์มากแล้วสมควรที่ต้องอ่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวบรวมผลงานทางวิชาการนะครับ งานเขียนที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เน้นเขาเรียกว่าทำความเข้าใจการเมืองไทยในเชิงคอนเซปต์แนวคิดนะครับ ที่มีการพูดถึงกันนะครับ เป็นหนังสือที่เอางานศึกษางานเขียนการเมืองไทยเก่าๆ มาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วรวมเล่มให้เป็นเล่มเดียวกัน จนกลายเป็นหนังสือเล่มนี้คือ Thai Politics in Translation Monarchy Democracy and the Supranational นะครับ เมื่อเป็นหนังสือที่รวมเล่มใช่ไหมครับ ก็จะมีบรรณาธิการที่เป็นผู้รวบรวมนะครับ จัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มนี้ก็หนังสือเล่มนี้มีบรรณาธิการ 2 คนครับ คือ Michael Connors นะครับ กับอุกฤษ Pathmanand นะครับ ถ้าใครที่ติดตามงานศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยต้องคุ้นเคยกับ 2 ชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับ Michael Connors ก็มีผลงานที่เรียกว่าเยอะมากที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่อง การเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะหนังสือที่ผมจำได้เนี่ยจะมีหนังสือเล่มนึงคือเรื่อง Democracy and the National Identity in Thailand นะครับพิมพ์นานละนะครับกับคุณอุกฤษเนี่ยนะครับอาจารย์อุกฤษเนี่ยก็มีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องสมัยการเมืองสมัยทักษิณนะครับ The Thaksinization of Thailand ซึ่งเล่มนั้นเขียนร่วมกับอาจารย์ดันแคนแมคคาโกที่มหาวิทยาลัยลีดส์นะครับสองคนนี้ก็เป็นบรรณาธิการที่จัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยกล่าวได้ว่าเป็นหนังสือเล่มแรกเลยนะครับที่แปลโดยมุ่งเน้นไปที่งานภาษาไทยเก่าๆที่ศึกษาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับอนุรักษ์นิยมหรือว่าแนวคิดในเชิงกษัตริย์นิยม Royalist อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็เป็นอุดมการณ์แนวคิดที่ค่อนข้างทรงพลังในการศึกษาการเมืองไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษฉบับแรกเลยนะครับที่มุ่งเน้นศึกษาไปที่ไอเดียของอนุรักษ์นิยมของไทยนะครับโดยเอางานภาษาไทยเก่าๆเนี่ยมาแปลให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วจัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มเดียวกันที่มาที่ไปจริงๆผมมาพบหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญตอนนั้นเนี่ยผมกำลังทำวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งจริงๆพูดให้ถึงที่สุดเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าผมกำลังแก้ไขวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกมากกว่ามีวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่ติดค้างเอาไว้อยู่แล้วผมกำลังทำอยู่แล้วบังเอิญผมก็นั่งอ่านหนังสือเพิ่มไปเรื่อยๆผมก็มาเจอหนังสือเล่มนี้แล้วปรากฏว่าพออ่านแล้วโอ้สามารถตอบโจทย์กับการทำงานของผมได้นะครับทั้งการแก้ไขวิทยานิพนธ์แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานอื่นๆต่อไปได้นะครับผมเลย คิดว่าอยากจะหยิบยกเล่มนี้มาเล่าให้ฟังเป็นเล่มแรกประเดิมเปิดตัวเทปนี้นะครับเรื่อง Book Review คือเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกที่ศึกษาไอเดียเรื่องของอนุรักษ์นิยมในไทยถามว่าความน่าสนใจมันคืออะไรพอมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยมันก็สามารถเอาไปถกเถียงในวงวิชาการนานาชาติได้นะครับในการศึกษาการเมืองเปรียบเทียบใช่ไหมครับถ้าเราศึกษาการเมืองเปรียบเทียบเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการ generalization ใช่ไหมครับไอ้สิ่งที่เรียกว่า conservative ในโลกเนี่ยนะครับอนุรักษ์นิยมในโลกนี้เนี่ยมันสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราศึกษาไอเดียของอนุรักษ์นิยมไทยแล้วเนี่ยพอเราไปเปรียบเทียบกับอนุรักษ์นิยมอื่นๆในโลกนี้เนี่ยมันก็จะอาจจะพบลักษณะที่มันเหมือนหรือคล้ายกันก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือพูดใน in general โดยทั่วไป นะครับก็เป็นผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างทรงคุณค่าในการพยายามจะทำให้ข้อถกเถียงเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยเนี่ยมันถูกพูดถึงในแวดวงวิชาการระดับนานาชาติด้วยเช่นเดียวกันหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ประกอบด้วยงานภาษาไทย8ชิ้นที่ผมคิดว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่านะครับท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อีกเรื่องนึงแต่ว่ามันเป็นงานที่เราสามารถเอามาศึกษาและถกเถียงกัน ได้นะครับเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาจะเริ่มต้นด้วยบทบรรณาธิการก่อนเลยนะครับของ Connors กับอาจารย์อุกฤษนะครับก็พยายามจะ อธิบายว่าการทำความเข้าใจอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรโดยเฉพาะจะเน้นไปที่การเมืองไทยในยุคสมัยรัชกาลที่9นะครับก็จะเน้นว่ามันมีหลายๆเรื่องที่มันสามารถศึกษาและมาถกเถียงกันได้อันนี้เป็นบทนำของหนังสือเล่มนี้พอเป็นบทที่1นะครับจะว่าด้วยเรื่องของการทำความเข้าใจอนุรักษ์นิยมในไทยโดยเขาตั้งชื่อบทว่า Understanding Thai Conservatism ก็จะเป็นผู้เขียนก็คือบรรณาธิการทั้งสองท่านเช่นเดียวกันบทนำเนี่ยจะเป็นเรื่องการปูพื้นเข้าสู่เรื่องใช่ไหมครับเรื่องของ ว่าทำไมถึงมาเขียนมาทำหนังสือเล่มนี้พอบทที่1ปั๊บก็จะพูดถึงภาพใหญ่ของสิ่งที่เรียกว่า Thai Conservatism ว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะครับที่บรรณาธิการทั้งสองท่านเนี่ยได้สกัดออกมาโดยเฉพาะสกัดออกมาจากงานที่เขาเลือกมาเพื่อจะจัดพิมพ์ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับก็จะเป็นการปูเรื่องไปสู่งานที่ได้เลือกคัดสรรมาเพื่อจัดพิมพ์ ในหนังสือเล่มนี้นะครับสองบทแรกจะเป็นบทบรรณาธิการก็จะกล่าวให้ฉายภาพใหญ่ให้เห็นเกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยทีนี้พอไปที่บทที่2ครับคุณผู้ฟังครับบทที่2เนี่ยเขาชื่อว่า The Thai Supra Constitution บทที่2เนี่ยเอามาจากปาฐกถานะครับของอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลนะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเป็นปาฐกถานานแล้วครับคุณผู้ฟังครับตั้งแต่ประมาณปี 2012 นะครับ255 ช่วงเนี้ยนะครับเป็นปาฐกถานะครับว่าด้วยเรื่องอภิรัฐธรรมนูญไทยนะครับในบทเนี้ยอาจารย์สมชายก็จะฉายภาพไปเห็นว่าสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญในประเทศไทยเนี่ยจัดแบ่งได้เป็นกี่ประเภทโดยนิยามใช่ไหมครับเราเรียนถ้าเรียนรัฐศาสตร์เรียนนิติศาสตร์ด้วยนะครับก็จะ เรียนกันมาว่าอ๋อรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดใช่ไหมครับเอ๊ะแต่ทำไมในประเทศไทยเนี่ย กฎหมายสูงสุดถึงถูกฉีกบ่อยถูกยกเลิกบ่อยและตกลงแล้วมันรัฐธรรมนูญมันคือกฎหมายสูงสุดโดยนิยามของทฤษฎีทั่วไปหรือเปล่า นะครับอาจารย์สมชายก็ฉายภาพให้เห็นเป็นปาฐกถานะครับแล้วบรรณาธิการเอางานชิ้นนี้มาแปลและจัดพิมพ์เป็นบทหนึ่งในเล่มนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของไทย Supra Constitution บทที่3เนี่ยนะครับชื่อเรื่องคือ Political Discourse on Thai Democracy นะครับผู้เขียนงานชิ้นนี้เนี่ยคืออาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์นะครับปัจจุบันนี้อาจารย์นครินทร์คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในอดีตอาจารย์นครินทร์คืออาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและก่อนนานนั้นนานและตอนช่วงที่เริ่มต้นชีวิตทางวิชาการเนี่ยอาจารย์นครินทร์เริ่มต้นที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสอนวิชาบริษัทไทย และหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะอาจารย์นครินทร์เนี่ยเขียนงานบทเนี้ยในเรื่องเนี้ยในหนังสือที่เรียกว่าความคิดความรู้และอำนาจการเมืองในการปฏิวัติสยามพ.ศ.
2475 นะครับ คือบทเนี้ยจะว่าด้วยเรื่องของวาทกรรมทางการเมืองว่าด้วยประชาธิปไตยของไทย บทนี้เนี่ยก็จะว่าด้วยว่าเวลาเราพูดถึงประชาธิปไตยในประเทศไทยใช่ไหมครับ ประชาธิปไตยบางทีเราจะได้ยินคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆใช่ไหมหรือประชาธิปไตยที่เป็นสากลอะไรอย่างเงี้ย การทำความเข้าใจวาทกรรมว่าด้วยเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยในบทเนี้ยอาจารย์นครินทร์เขาจะแบ่งการนำเสนอออกเป็นฐานคิดสำนักคิดที่จะอธิบายเรื่องของประชาธิปไตย ถ้าเป็นสำนักจารีตนิยมนะอาจารย์นครินทร์ก็ยกตัวอย่างนักคิดหลายๆคนนะครับที่เป็นขุนนางเก่าก็จะอธิบายว่าก็จะศึกษาว่าคนเหล่านี้มองประชาธิปไตยอย่างไร กับอีกด้านหนึ่งก็จะไปดูที่สำนักคิดตะวันตกก็จะไปดูอย่างเช่นกลุ่มผู้ก่อการการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 นักคิดคนสำคัญหลายๆคนที่อยู่ในฝ่ายคณะราษฎรเนี่ยเขาอธิบายคำว่าประชาธิปไตย อย่างไร นะครับไองานบทเนี่ยมันมีความน่าสนใจคือการอธิบายประชาธิปไตยเนี่ยนะในแง่มุมจากฐานคิดแบบจารีตกับฐานคิดแบบตะวันตกเนี่ยเราพูดถึงประชาธิปไตยที่ไม่เหมือนกันเพราะมันอยู่บนคนละฐานคิด ในการอธิบายเรื่องประชาธิปไตยแบบไทย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง งานอีกหนึ่งชิ้นที่มีความ ผมคิดว่าน่าสนใจและจะทำให้เรา เห็นภาพได้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วไอ้สิ่งที่เราอธิบายกันประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยเราเข้าใจกันเหมือนกันหรือเปล่า คืองานชิ้นนี้เป็นงานที่เก่ามากแล้วนะครับ ถ้านับเป็นจริงๆนี่คือนับย้อนไปนี่คือตั้งแต่วันปี 33 เลยนะครับ ตั้งแต่ชิ้นงานชิ้นนี้เนี่ยเผยแพร่เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าก็มีการจัดพิมพ์ต่อเนื่องกันมาหลายหลายหลายครั้งนะครับ แล้วจนมาถึงครั้งล่าสุดเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็เอางานชิ้นนี้ของอาจารย์นครินทร์เนี่ยมาแปลให้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นบทที่ 3 บทที่ 4 เนี่ยจะว่าด้วยเรื่อง National Ideology and Development of the Thai Nation นะครับ คืออุดมการณ์แห่งชาติและพัฒนาการของชาติไทยนะครับ ผู้เขียนนี่คืออาจารย์กระมลทองธรรมชาติ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งในอาจารย์กระมลนะครับก็มีชื่อเสียงนะครับที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่อีกคนที่สำคัญเลยของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์กระมลก็เขียนเป็นงานเขียนที่อยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เป็นการอธิบายแนวคิดและอุดมการณ์แห่งชาตินะครับความเป็นชาติไทยนะครับว่าในการอธิบายแบบเป็นทางการเนี่ยเขาอธิบายอุดมการณ์แห่งชาติของชาติไทยเนี่ยว่าอย่างไรเนี่ยนะครับงานชิ้นนี้อาจารย์กมลเขียนเขียนนานมากแล้วครับเขียนตั้งแต่ปี 1983 นะครับต้องกี่ปีมาละ2526 ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับก็เป็นชุดคำอธิบายที่เป็นทางการ การจะเข้าใจเรื่องของอุดมการณ์แห่งชาติไทยเนี่ยบางทีต้องไปดูที่งานต้นตำรับนะครับของอาจารย์กมลหนังสือเล่มนี้ก็หยิบงานของอาจารย์กมลมาแปลแล้วก็ใส่ไว้ในบทที่ 4 บทที่ 5 ว่าด้วยเรื่อง Thai Style Democracy Concept and Meaning นะครับผู้เขียนคืออาจารย์เฉลิมเกียรติผิวนวล นะครับงานชิ้นนี้เนี่ยมาจากหนังสือที่เรียกว่าหนังสือที่ชื่อว่าความคิดทางการเมืองของทหารไทยปี 2519 ถึง 2535 จริงๆนอกเหนือจากงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะผมคิดว่ายังเป็นหนังสือที่ถ้าเราหยิบมาอ่านกันตอนนี้นี่ก็ยังถือว่าร่วมสมัยอยู่นะครับในการทำความเข้าใจวิธีคิดของกองทัพของทหารนะเราพูดถึงหนังสือในองค์รวมกันนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับของอาจารย์เฉลิมเกียรติทีนี้ถ้าว่าด้วยบทของประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนั้นนะครับอาจารย์เฉลิมเกียรติก็เอาเรื่องนี้มาอธิบายว่าตกลงแล้วประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับจริงๆบทนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังอ่านแล้วย้อนกลับไปอ่านบทของอาจารย์นครินทร์มันจะเชื่อมโยงกันอยู่มีความเชื่อมโยงกันอยู่ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินความพยายามในการจะอธิบายใช่ไหมครับว่าประเทศของเราเนี่ยไม่เหมือนประเทศไหนในโลกใช่ไหมครับประชาธิปไตยแบบไทยเราไม่จำเป็นต้องมีประชาธิปไตยแบบตะวันตกก็ได้นะครับเราไปวาทกรรมเรื่องประชาธิปไตยแบบไทยๆนะครับมันไม่ได้เพิ่งมีนะครับมันมีมานานแล้วนะครับถ้าเราติดตามร่องรอย ทางความคิดจากงานเขียนอย่างอาจารย์เฉลิมเกียรติก็มีงานชิ้นนี้รวมไปถึงอาจารย์นครินทร์จริงๆมันมีงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับถ้าว่าด้วยเรื่องประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยนะครับถ้าใครสนใจอ่านลองไปอ่านได้ของอาจารย์เก่งกิจกับอาจารย์เควินฮิวิสันเขาเคยเขียนไว้นานไว้สักประมาณปี 2010 นะครับหนังสือที่จัดพิมพ์สำนักพิมพ์เดียวกับเล่มนี้เลยครับ NIAS นี่คือ Nordic Institute of Asian Study นะครับก็คือเป็นสถาบัน ทางด้านเอเชียศึกษาแห่ง Nordic Office เขาจะอยู่ที่สวีเดนนะครับก็จัดพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยที่น่าสนใจในหลายเล่ม เล่มนั้นเนี่ยที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันคือเรื่อง Saying the Unsayable Monarchy and Democracy in Thailand ประมาณเนี้ยนะครับปี 2010 บทนั้นน่ะของอาจารย์เก่งกิจกับอาจารย์ฮิวิสันเนี่ยก็อยู่ในเล่มนั้นถ้าเล่มเนี้ยก็คืออาจารย์เฉลิมเกียรติก็พูดถึง Thai Style Democracy นะครับใครสนใจก็ลองอ่านกันได้ว่าวิธีคิดการอธิบายประชาธิปไตยแบบไทยๆถ้าเป็นงานของอาจารย์เฉลิมเกียรติเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่วิธีคิดของทหารว่าทหารอธิบายประชาธิปไตยแบบไทยๆ ว่าอย่างไร นี่ก็จะเป็นบทที่ 5 บทที่ 6 เป็นงานของอาจารย์ผาสุกนะครับชื่อ Civilizing the State State Civil Society and Politics in Thailand นะครับก็เป็นงานที่เก่า แล้วอีกเช่นเดียวกันนะครับพิมพ์ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับเป็นพิมพ์เป็นแผ่นพับนะไม่ใช่เป็นบทความวารสารวิชาการนะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นแผ่นพับที่อาจารย์ผาสุกเนี่ยพิมพ์เผยแพร่ที่อัมสเตอร์ดัมที่เนเธอร์แลนด์ตั้งแต่เมื่อปี 1999 ก็อธิบายเรื่องของรัฐกับประชาสังคมในประเทศไทยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก็เป็นงานที่ถ้าเราเอามาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งในปี 2022 เนี่ยเราก็อาจจะเห็นภาพนะคือมันเป็นงานเก่าแต่ไม่ใช่งานที่ล้าสมัยนะครับคืองานศึกษาการเมืองไทยหลายๆชิ้นเนี่ยนะครับจากอดีตเป็นต้นมานะถ้าเรามาวิเคราะห์ในปัจจุบันเนี่ยถึงมันอาจจะไม่ได้ 100% ตามทฤษฎีตามอธิบายเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับโอเคแหละการเมืองไทยมันมีพลวัตอยู่แล้วนะครับแต่ว่างานหลายๆชิ้นเนี่ยมันเลยมีคุณค่าในการอธิบายอย่างชิ้นนี้ของอาจารย์ผาสุกก็เช่นเดียวกันชิ้นที่7นะครับบทที่7เรื่อง Royal Power นะครับงานชิ้นนี้มาจากหนังสือของคุณประมวลรุจนเสรีในปี 2005 หรือปี 2548 นะครับเรื่องพระราชอำนาจนะครับคุณผู้ฟังถ้าเป็นคนที่ร่วมสมัยกับผมเนี่ยนะครับช่วงปี 2005 เนี่ยผมกำลังวัยรุ่นอยู่มัธยมปลายม.5 ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งต่อมาก็พัฒนาเป็นเสื้อเหลืองใช่ไหมครับตอนแรกเป็นกลุ่ม เมืองไทยสัปดาห์ของคุณสนธิลิ้มทองกุลไปก่อนนะครับแล้วต่อมาก็พัฒนาไปเป็นพันธมิตรนะครับแต่ว่าในปี 2018 มีงานเขียนชิ้นหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นที่พูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองมากเพราะว่าออกข่าวเลยผมก็ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาเป็นหนังสือเรื่องพระราชอำนาจของคุณประมวลเนี่ยเล่มหน้าปกสีเหลืองผมจำได้เลยนะครับตอนนั้นนี่พิมพ์กันแทบไม่ทันเลยนะครับคุณผู้ฟังครับเผื่อน้องๆคนไหนนะครับคุณผู้ฟังคนไหนที่อาจจะเป็นนิสิตนักศึกษาในยุคนี้อาจจะไม่ทันยุคนั้นนะครับเป็นหนังสือที่ขายดีมากในยุคนั้นนะครับก็อธิบายว่าพระมหากษัตริย์นะครับของไทยเราเนี่ยนะครับมีพระราชอำนาจอย่างไรบ้างนะครับบก.ของหนังสือเล่มนี้คือ Connors กับอาจารย์อุกฤษเนี่ยก็เลยเอาคำอธิบายของพระราชอำนาจใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วย เช่นเดียวกันแล้วก็บทที่ 8 เป็นงานของอาจารย์สายชนเรื่อง Historical Legacy and the Emergence of Judicialization in the Thai State งานชิ้นนี้เนี่ยเอามาจากบทความของอาจารย์สายชนที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการงานชิ้นนั้นเนี่ยชื่อว่ามรดกทางประวัติศาสตร์และการบังเกิดตุลาการภิวัตน์ในรัฐไทยนะครับงานชิ้นนี้เนี่ยตีพิมพ์เมื่อปี 2559 นะครับตุลาการภิวัตน์เนี่ยนะครับมันก็มีคำอธิบายมาหลายคนมีหลายคนอธิบายทำงานเรื่องนี้อยู่ต้องอธิบายให้คุณผู้ฟังที่เผื่อเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษารุ่นใหม่ๆนะครับอาจจะไม่ทันตุลาการภิวัตน์จุดเริ่มต้นมันมาจากไหนใช่ไหมครับตุลาการภิวัตน์เนี่ยเริ่มต้นประมาณช่วงปี 2549 หมุดหมายก็คือการที่รัชกาลที่9นะครับมีพระราชดำรัสต่อผู้พิพากษานะครับที่มา เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่และตอนนั้นเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นเดดล็อกทางการเมืองนะครับที่เกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับตรงนั้นไปเลยเป็นหมุดหมายของสิ่งที่เรียกว่าตุลาการภิวัตน์คือการที่ฝ่ายตุลาการเนี่ยเข้ามามีบทบาททางการเมืองเป็นอย่างมากนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังลองอ่านนะครับอ่านในงานศึกษาหลายชิ้นเนี่ยมันจะใช้เขาจะใช้คำว่า judicialization นะครับในยุคแรกๆเนี่ยคำว่าตุลาการภิวัตน์เนี่ยคนใช้คำว่า judicial review ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ judicial review มันคือการใช้อำนาจตุลาการเพื่อทบทวน แต่ว่าการที่ตุลาการเข้ามามีอำนาจเข้ามามีบทบาททางการเมืองเขาก็เลยอธิบายกันว่า judicialization เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีการอธิบายหลายหลายคนนะครับอย่างอาจารย์สายชนก็เป็นคนหนึ่งอธิบายในเชิงมรดกทางประวัติศาสตร์นะครับที่มันทำให้ตุลาการภิวัตน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ใน ประเทศไทยนะครับ จริงๆ judicialization ถ้าคุณผู้ฟังนะครับศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายคนที่ศึกษาอย่างเช่นงานของ Beyond Russell นะครับเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2010 2012 ช่วงนี้ครับก็พูดเรื่อง judicialization in Thailand นะครับอาจารย์ดันแคนแมคคาโก้ก็เขียนนะครับมีโดยเฉพาะนักกฎหมายหลายๆคนก็เขียน นะครับอาจารย์เข็มทองเขาจะว่าเคยมีงานในแนวนี้เหมือนอยู่เหมือนกันนะครับเข็มทองที่ตอนนี้อยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทั้ง8บทของงานชิ้นนี้นะครับถามว่าเมื่อผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมได้อะไรบ้างนะครับผมคิดว่ามันสิ่งที่ผมได้เนี่ยมันคือการกลับไปอ่านงานที่เราอาจจะเคยอ่านมาแล้วหรืออาจจะยังไม่เคยอ่านเลยแต่ว่าเราไม่เคยค้นเจอคืองานชิ้นนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับไปเมื่อสักประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะเมื่อตอนนี้ผมยังเรียนปริญญาตรีอยู่แล้วผมก็เรียนวิชาการเมืองไทยไอ้เรื่องพวกนี้ที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันมาเนี่ยมันคือเรื่องที่ก็เป็นเรื่องที่ผมเรียนในตอนนั้นนั่นแหละ นะครับแต่ตอนนั้นนะครับผมอาจจะคิดอย่างหนึ่งแต่พอผมมาอ่านในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะผมก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือด้วยวัยที่เติบโตขึ้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือพลวัตของการเมืองประเทศไทยเองเนี่ยมัน ก็มีพลวัตมาอย่างที่เราเห็นกันจนถึงทุกวันนี้นะครับคือคุณค่าของงานชิ้นนี้ผมคิดว่ามันคือความพยายามที่จะทำให้แนวคิดหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับในไทยมันถูกศึกษาถูกพูดถึงในแวดวงการศึกษาในระดับนานาชาติที่มันมากขึ้นอันนี้มันเป็นคุณค่าที่ผมคิดว่า มันใช้ผมคิดว่ามันโอ้โหมันใช้พลังมากเลยครับในการแปลหนังสือเล่มนึงเนี่ยนะครับในการแปลงานแต่ละชิ้นนะครับไม่ใช่แปลหนังสือทั้งเล่มนะครับแค่แปลแต่ละชิ้นเนี่ยก็ถือว่ายากมากนี่คือแปลแล้วจัดพิมพ์เป็นหนังสือทั้งเล่มเนี่ยโหผมคิดว่ามันใช้ความพยายาม สูงมากเลยนะครับถามว่าคุณค่าของหนังสือเล่มนี้นะครับนอกจากเรื่องของการเป็นความพยายามที่จะทำให้แนวคิดหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยมันถูกพูดถึงในแวดวงการศึกษานานาชาติมากขึ้นแล้วแต่ผมคิดว่าคุณูปการอีกอันหนึ่งคือการทำให้มันเป็นหนังสือ reference ที่ดีมากครับคุณผู้ฟังครับหนังสืออ้างอิงถ้าคุณผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นนิสิตนักศึกษากำลังเรียนวิชาการเมืองไทยอยู่นะครับอยากจะหา reference ไปเขียนรายงานเนี่ยผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนเอาไปใช้ได้เลยนะคือนี่มันเป็นคุณูปการที่มันเป็นการไปคัดเอางานที่มันมีอยู่แล้วแล้วมันมีคุณค่าแล้วมันควรที่จะถูกนำมา แปลและพูดถึงและถูกนำไปดีเบตมันก็สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้หรือถ้าใครไม่ถนัดอ่านภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเนื่องจากว่าหนังสือเล่มนี้มันแปลมาจากภาษาไทยในแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีอ้างเขาเรียกว่าเชิงอรรถบอกว่าบทเนี้ยนะครับมาจากงานชิ้นไหนนะครับถ้าคุณผู้ฟังคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะไปตามหาอ่านเองเนี่ยก็สามารถไปตามจากสิ่งที่เรียกว่าผมจะเรียกว่าเป็นลายแทงจากหนังสือเล่มนี้นะครับนี่ก็เป็นคุณูปการที่สำคัญอย่างตอนที่ผมอ่านนะครับคุณผู้ฟังครับผมเน้นอยู่2บทเนื่องจากผมจะไปใช้ทำงานนะครับผมคือการอ่านเพื่อความบันเทิงอ่านเพื่อหาความรู้อยากรู้กับอ่านไปทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังชีวิตผมทุกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือเพื่อทำงานทั้งนั้นนะโอ้โหหาเวลาอ่านเพื่อความบันเทิงอ่านหนังสือเพื่ออยากรู้ในเรื่องที่อยากรู้ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยโหหายากมากช่วงนี้ที่ผมอ่านหนังสือ เยอะๆนี่คืออ่านเพื่อทำงาน อย่างชิ้นเนี้ยผมอ่านเพื่อจะไปแก้วิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของผมนะครับ ที่ผมอ่านเยอะๆเนี่ยที่ผมสนใจมากๆในหนังสือเล่มนี้คือบทของอาจารย์สมชายว่าในเรื่องรัฐธรรมนูญ คือการจะเข้าใจเขาเรียกว่า constitutional change การเปลี่ยนแปลงในทางรัฐธรรมนูญในประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟัง คือบางทีไอ้ทฤษฎีทั่วไปเนี่ย general theory มันก็ไม่สามารถอธิบายได้นะว่าทำไมรัฐธรรมนูญไทยมันถึงถูกฉีกบ่อยใช่ไหมครับอ้าวถ้าในทางทฤษฎีบอกว่ารัฐธรรมนูญคือ supreme law ใช่ไหมครับหรือ fundamental law แล้วทำไม fundamental law supreme law มันถูกยกเลิกได้แสดงว่ามันมีอำนาจที่เหนือไปกว่ารัฐธรรมนูญใช่ไหมอย่างเงี้ยอาจารย์สมชายก็เลยตั้งหัวข้อเป็น supra constitution ก็คือมีการจัดแบ่งรัฐธรรมนูญเป็นประเภทต่างๆ ผมจำได้เป็นรัฐธรรมนูญอำนาจนิยมรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย 3-4 ประเภทผมนะครับรัฐธรรมนูญ mix นะครับอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์สมชายก็อธิบายต่อด้วยว่าเอ๊ะแล้วทำไมรัฐธรรมนูญประเทศไทยถึงถูกฉีกบ่อยรัฐธรรมนูญไทยทำไมถึงไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดในความหมายตามทฤษฎีที่เรียนกันมาก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ข้อหนึ่งในนั้นเนี่ยใช่ไหมครับคือผมคิดว่าประเด็นที่อาจารย์สมชายชี้ได้ดีคือฝ่ายตุลาการเองเนี่ยก็ไปรับรองความชอบธรรมของการทำรัฐประหารนะครับก็จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกว่าเนื่องจากว่าคณะรัฐประหารทำการยึดอำนาจสำเร็จใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นรัฐาธิปัตย์อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ข้อนึงที่ผมจำได้เลยว่าอาจารย์สมชายก็เน้นประเด็นนี้ว่านี่ไงรัฐธรรมนูญมันเลยทำให้รัฐธรรมนูญไม่ได้เป็น supreme law ไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดอย่างนี้เป็นต้นหรือของอาจารย์นครินทร์เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์นครินทร์ไปศึกษาเรื่องนะครับวาทกรรมของประชาธิปไตยในประเทศไทยมันมีการอธิบายเยอะมากโอ้ประชาธิปไตยไทยๆนะครับประชาธิปไตยแบบไทยๆมันเหมือนกับประชาธิปไตยสากลหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยต้องไปอ่านบทนี้เพราะผมเอาบทนี้ไปใช้ทำงานในการอธิบายว่าวิธีที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมองประชาธิปไตยก็มองบนฐานคิดอีกอย่างหนึ่งจากฝ่ายคณะผู้ก่อการหนึ่งในชิ้นที่ผมคิดว่าอาจารย์นครินทร์เขียนได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับในบทนี้ที่ผมสนใจก็จะเป็น2บทนี้เป็นหลักแต่บทอื่นๆก็น่าสนใจไม่แพ้กันอันนี้ก็จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้คิดว่าคุณผู้ฟังนะครับอาจจะสนใจเผื่อจะสนใจอยากจะไปติดตามหาอ่านกันได้นะครับตอนนี้หนังสือเล่มนี้วางแผงแล้วคุณผู้ฟังที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับผมแนะนำให้สั่งเข้าห้องสมุดได้เลยนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้จะได้นำไปใช้เป็นหนังสืออ้างอิงได้แต่ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาอาจจะไม่สะดวกซื้อนะเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วมันก็ใช้คุ้มหรือไม่คุ้มก็ไม่รู้เพราะว่าต้องเรียนหลายวิชาเนาะ นะครับก็วันนี้ครับก็ขอจบการรีวิวหนังสือเล่มแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ Thai Politics in Translation Monarchy Democracy and Supra Constitution นะครับแล้วเดี๋ยวในโอกาสต่อไปนะครับถ้าผลตอบรับจากเทปนี้ดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบยกหนังสือเล่มอื่นๆมาพูดถึงให้ฟังในแต่ละเดือนนะครับอาจจะเดือนละครั้ง 1-2 ครั้งเพื่อทำให้คอนเทนต์ของรายการ Democracy X Innovation เนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นนอกเหนือจากการพูดถึงประเด็นทางสังคมวัฒนธรรมการเมืองนะครับก็อยากจะให้มีเรื่องของวิชาการเข้าไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ